กดติดตาม Auto Review Hub ได้เลยที่นี่ เพราะเราจะพาคุณไปพบกับการรีวิวรถยนต์ รถกระบะ และ SUV รุ่นใหม่ล่าสุด พร้อมการวิเคราะห์ด้านสมรรถนะการออกแบบ และนวัตกรรมอย่างครบถ้วนวันนี้เราจะพามาชมรายละเอียดของ Mazda BT50 รุ่นปี 2026 แบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ซึ่งถือว่าเป็นการอัปเดตที่ผสานความแข็งแกร่งความทันสมัยและความอเนกประสงค์ได้อย่างลงตัวรถกระบะรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ ทั้งการใช้งานจริงจัง และการผจญภัยในวันหยุด ดีไซน์ภายนอกของ Mazda BT50 ใหม่ สะท้อนเอกลักษณ์การออกแบบล่าสุดของ Mazda ที่เน้นเส้นสายโฉบเฉี่ยว และกระจังหน้าขนาดใหญ่ ให้ความดุดันโคมไฟหน้าเลดดีไซน์ทันสมัยบวกกับเส้นตัวถังที่โค้งเว้าอย่างมีมิติทำให้ตัวรถดูทรงพลัง และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวซุ้มล้อขนาดใหญ่ และความสูงใต้ท้องรถที่มากขึ้นบ่งบอกถึงความแข็งแรงขณะเดียวกันล้ออัลลอยและการตกแต่งด้วยโครเมียมก็เพิ่มความหรูหรา มีระดับทำให้ BT50 เหมาะทั้งการใช้งานบนถนนในเมือง และการลุยเส้นทางออฟโรด ในด้านสมรรถนะ Mazda BT50 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลที่ทั้งประหยัด และให้แรงบิดสูงเหมาะกับการลากจูงหรือบรรทุกหนักระบบเกียร์อัตโนมัติทำงานร่วมกับระบบขับเคลื่อน4ล้อได้อย่างราบรื่นทำให้ผู้ขับมั่นใจไม่ว่าจะวิ่งบนถนนลาดชันทางโคลน หรือเส้นทางไกลบนทางหลวงระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุง เพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลและการควบคุมที่มั่นคงแม้บรรทุกเต็มกำลัง ห้องโดยสารภายในถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันเบาะนั่งสบายรองรับการเดินทางไกล พร้อมวัสดุคุณภาพดีและการจัดวางที่ลงตัวแผงคอนโซลติดตั้งจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบนำทางและสั่งงานด้วยเสียงฟังก์ชัน ด้านความปลอดภัย ก็ครบครัน เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยประคองรถในเลนระบบตรวจจับมุมอับสายตาและระบบเบรกอัตโนมัติขั้นสูง เพื่อความมั่นใจ ในทุกเส้นทางนอกจากนี้ยังมีช่องเก็บของหลายตำแหน่งเบาะหลังปรับใช้งานได้หลากหลาย และระบบปรับอากาศที่ออกแบบมาเพื่อผู้โดยสารทุกตำแหน่ง สำหรับสายสปอร์ตหรือผู้ที่ชื่นชอบกิจกรรมกลางแจ้ง BT 50 ขับเคลื่อน 4 ล้อถูกออกแบบมาเพื่อความอเนกประสงค์ไม่ว่าจะเป็นการขับลุยป่าการลากเรือการบรรทุกจักรยานหรือการเดินทางไปแคมป์รถรุ่นนี้ก็พร้อมรองรับทุกการผจญภัยโครงสร้างที่แข็งแรง และระบบควบคุมการยึดเกาะอัจฉริยะช่วยเพิ่มความมั่นใจขณะเดียวกันอัตราสิ้นเปลือง ที่ได้รับการปรับปรุง ก็ทำให้การเดินทางไกลคุ้มค่ามากขึ้น โดยรวมแล้ว Mazda BT50 รุ่นปี 2026 แบบ 4x4 ถือเป็นรถกระบะที่ผสมผสานความแข็งแกร่ง ความสวยงาม และความล้ำสมัย ได้อย่างสมบูรณ์แบบสะท้อนถึงความตั้งใจของ Mazda ที่จะพัฒนาและส่งมอบรถที่ทันสมัย มีสมรรถนะสูง และตอบโจทย์การใช้งานได้ครบทุกด้าน กดติดตาม Auto Review Hub เพื่อไม่พลาดรีวิวและอัปเดตรถยนต์รุ่นใหม่ๆ ที่น่าสนใจแล้วพบกันในคลิปถัดไปครับ